สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นะคะ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์นี้ก็จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตาม และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คืออิงจากไพ่ไพ่เรนมองนี้แล้วก็ไพ่ทารอตนี้นะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนานะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยค่ะ โอเค เรามาดูกัน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ช่วงเดือนมิถุนายนนี้ มันเป็นช่วงจังหวะเดือนที่ไม่ค่อยจะแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ ตามพื้นฐานดวงของท่าน เพราะว่าในช่วงภายในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ตัวของท่านนี้มันจะมี รายการจับจ่ายใช้สอยเงินเยอะเลยนะคะ เป็นช่วงที่กระเป๋ารั่วนะคะ เป็นช่วงที่กระเป๋ารั่ว เย็บยังไงก็เย็บไม่อยู่แหละ ก็มันมีเหตุจำเป็นที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยเงินเยอะเลยจ่ายนั่นจ่ายนี่จ่ายทั้งจำเป็นบ้างไม่จำเป็นบ้าง เลยทำให้ท่านนี้รู้สึกว่า อึดอัดหงุดหงิดหัวเสียหัวร้อนเหมือนกันนะคะ อันนี้โดยพื้นฐานดวงในเดือนมิถุนายนนี้จะมีลักษณะนี้นะคะ คือบางคนมีเจ็บออมเงินเจ็บอะไรก็เจ็บไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยมันมีเหตุต้องจับจ่าย ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่อง มาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน สำหรับหน้าที่การงานในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ดวงการงานก็ไม่แจ่มใสนะคะ เพราะว่า มันมีสถานการณ์เปลี่ยนแปลง มันไม่เหมือนเดิม ไม่ไม่เหมือนที่ผ่านมา ที่ผ่านมาด้านการงานก็โอเคไปได้ดีและไม่มีอุปสรรคไม่มีติดขัดไม่มีปัญหาอันใด พอมาสู่ช่วงเดือนนี้มันรู้สึกมันวุ่นวาย วุ่นวายมากๆเลยในที่ทำงานทั้งเพื่อนร่วมงานทั้ง หัวหน้างานก็ดูเป็น วุ่นวายกันไปหมด มีปัญหาอันนั้นมีปัญหาอันนี้เข้ามา บางท่านก็ ไม่อยากจะอยู่เพราะงานมันทำให้ท่านนี้เป็นปัญหาก็บางคนก็ลาออกจากงานอย่างนี้นะคะ ลาออกจากงานไม่อยากจะทำนะคะ เพราะว่ามันไม่เหมือนเดิม หรือบางท่านที่ ที่ยังไม่มีงานทำก็ตะเวนตะเวนหางานหาที่ไหนก็ยังหาไม่ได้ไอ้ที่มันมีว่าจะได้มันก็ไม่ได้ดังใจดังหวังดังนั้นเลยต้องว่างงานอะไรอย่างนี้นะคะหรือบางท่านก็ไปสมัครงานที่ไหนที่ไหนก็ ก็ไม่ได้งานสมัครก็ไม่ได้หรือบางคนไปสมัครงานก็รอคอยเนิ่นนานเหลือเกินมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เอาเป็นว่าดวงการงานไม่ดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำงานอันใดก็อยู่ไม่ได้นานนะคะ บางคนก็ถึงกับได้ออกจากงานเปลี่ยนงานใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ มันเอาเป็นว่าดวงการงานไม่ดีไม่แจ่มใสนะคะ สำหรับนักศึกษาเล่าเรียนก็เหมือนกันช่วงเดือนนี้ขอให้ติวเข้มให้มากๆนะคะเพราะว่า เวลาเทสข้อสอบนี่บางทีท่านอาจจะสอบไม่ผ่านถ้าหากท่านไม่เข้มงวดในการอ่านหนังสือหรือบางท่าน ที่เรียนจบแล้วไปสมัครงานไปหางานทำก็หางานยากมากๆเลยไองานที่ได้มันก็ไม่ถูกใจไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังดังนั้นเลยต้องบางคนก็ต้องเตะฝุ่นไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่า ดวงการงานการเรียนนี่มันไม่แจ่มใสในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกนั่นแหละ มันจะมีปัญหาในการงานมากเลยมันจะมีแต่อุปสรรคนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจในองค์กรใดก็ตาม ทำแล้วก็ไม่มีความสุขใจมันอึดอัดมันหงุดหงิดนะ งานมันไม่เดินหรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้มันงานก็เงียบไม่ค่อยมีคนมารับใช้บริการมันนิ่งมันเงียบนะทำให้ท่านนี้หัวเสียหัวร้อนมากๆเลยอะไรอย่างนี้นะคะ หรือบางที หางานเสริมเข้ามามันก็ยังไม่ได้ดีมันก็ยังนิ่งมันก็ยังเงียบอยู่จะเป็นลักษณะนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตาม ลักษณะที่มันไม่ดีนี้มันจะเห็นชัดเจนในช่วงครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเองพอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังเออ เริ่มดีแล้วเริ่มได้หนทางเริ่มได้แสงสว่างแล้ว จากที่มันนิ่งเงียบเงียบ มันก็จะมีตัวช่วยเข้ามานะคะในช่วงครึ่งเดือนหลัง จากที่มันนิ่งเงียบท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็จะมีผู้คนเริ่มทยอยมารับใช้บริการท่านนะคะ หรือท่านที่ทำ ธุรกิจทำองค์กรอื่น ก็จะมีตัวช่วยที่ดีบางทีอาจจะ มีเจ้านายคนใหม่มาดูแลให้บริหารงานใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เอาเป็นว่างานมันไม่ดีแค่ช่วงครึ่งเดือนแรกนั่นแหละไม่ว่าท่านจับงานอะไรก็แล้วแต่ งานอันไหนอันไหนมันก็ไม่ได้ดั่งใจในช่วงครึ่งเดือนแรกแต่พอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละ การงานก็ถึงจะเริ่มดีขึ้นและคนที่ที่ว่าว่างงานที่ตกงานก็ เขาก็จะเรียกท่านเข้าทำงานในช่วงครึ่งครึ่งเดือนหลังนั่นแหละเอาเป็นว่าช่วงครึ่งเดือนหลังอะไรอะไรก็เริ่มดีหมด เหมือนบุญหนุนนำช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละเริ่มคล่องตัวเริ่มหายใจได้ดี ที่อาการหัวเสียหัวร้อนมันก็ไม่หัวร้อนแล้วก็จะหัวเย็นลงมาบ้างนะคะ เอาเป็นว่ามันก็จะเริ่มหายใจคล่องในช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละการงานการเรียนนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องแห่งการเงิน การเงินก็มีปัญหาอีก ท่านที่เกิดราศีสิงห์ช่วงเดือนมิถุนายนนี่มัน เป็นจังหวะอะไร มันก็ติดขัดมาพร้อมๆกัน การงานมันก็ติดขัดโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกที่แม่หมอบอกไว้นั่นแหละเอาพอมาสู่เรื่องการเงินการทองครึ่งเอ่อครึ่งเดือนแรกมันก็ติดขัดมีแต่เรื่องรายการจับจ่ายใช้สอยนะอ่ะพอจะออมเงินสักหน่อยมันก็มีเหตุต้องได้ล้วงกระเป๋านะคะกระเป๋าก็เริ่มรั่วแล้วช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ มีเหตุจำเป็นจำเป็นต้องจับจ่ายใช้สอยเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำให้ท่านนี้หัวเสียหัวร้อนทำให้ท่านอึดอัดหงุดหงิด อารมณ์เสียวุ่นวายไปหมดเลยเนี่ยเรื่องการเงินนะคะ งานเงินครึ่งเดือนแรกไม่ดีอ่าพอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังการเงินก็เริ่มดีแล้วล่ะทีนี้รายการจับจ่ายใช้สอยก็เริ่ม อ่อนตัวลงแล้วก็ไม่ได้จ่ายอะไรแล้วเพราะว่าท่านจ่ายไปหมดในช่วงครึ่งเดือนแรกนะ เออท่านจ่ายไปหมดในช่วงเออเออครึ่งเดือนแรกนั่นแหละแต่พอมาครึ่งเดือนหลังนั่นแหละก็ไม่ได้จ่ายแล้วอ่าเริ่มที่จะมีเงินเก็บเงินออมแล้วล่ะช่วงครึ่งเดือนหลังเริ่มที่จะหายใจคล่องตัวดีนะคะ ที่มาดูเรื่องแห่งความรัก สำหรับความรักก็ยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังอีกนะคะ ความรักแม่หมอจะแยกเป็นความรักของคนโสดกับคนมีคู่นะคะ สำหรับคนโสดแล้ว ช่วงนี้ก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ ถึงแม้ว่า จะมีคนนำเอาความรักมาสู่ตัวท่านจะมีคนมาขายขนมจีบก็ตามนะคะ มันก็ยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังไม่สามารถที่จะลงเอยได้ถึงแม้ว่าบางครั้งท่าน กับคนที่มารักมาชอบก็รักกันดีรักจริงรักจริงรักจังรักเป็นเรื่องเป็นราวรักจริงหวังแต่งก็ตามแต่พอเอาไปเอามาแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะลงเอยของคู่ของเรือนกันได้หรือบางท่านก็อาจจะ รักกันเข้าใจอกเข้าใจกันดี อ่าต่างฝ่ายต่างก็รักกันดีไม่มีไม่มีอุปสรรคแห่งความรักแต่ถ้าว่ามันลงเอยไม่ได้เนื่องจากว่าบางคนก็ บางคู่ก็อยู่กันคนละแห่งคนละที่ดังนั้นความสัมพันธ์มันก็ไม่อบอุ่น มันก็ไม่อบอุ่นอยู่กันคนละแห่งนะคะ มันจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ หรือบางท่านรักกันดีอยู่เอาพอจะเอาพอจะรักเข้าจริงๆที่จะลงเอยกันจริงๆแล้วปรากฏว่ามีอุปสรรคคนที่มารักมาชอบนั้นเขาก็มีพันธะจะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ที่มาดูความรักสำหรับคนมีคู่หรือว่าเป็นสถาบันครอบครัว ถึงแม้ว่าเป็นครอบครัว มันก็ไม่สวีทหวานกันในช่วงเดือนนี้ ทั้งสามีและภรรยาดูจืดชืดเย็นชาต่อกันนะคะ เวลานอนก็ยังหันหลังให้กันอะไรอย่างนี้ มันมีเรื่องราวที่ ต้องคิดมากมาย พอมีเรื่องราวคิดมากมายบางมันไม่เกิดความสวีทหวานกัน ต่างคนก็ต่าง มุ่งหน้ามุ่งตา สร้างงานสร้างเงินเพราะอีกในหนึ่งก็ช่วงเดือนนี้ มันมีสถานการณ์เรื่องงานมันไม่ได้ดั่งใจเรื่องเงินนี่แหละเป็นใหญ่มีแต่เหตุให้จับจ่ายใช้สอย ดังนั้นมันก็เลยไม่มีกระจิตกระใจที่จะมาหอมหวานไม่มีกระจิตกระใจที่จะมาสวีทหวานกัน แต่ว่าสถาบันครอบครัวก็ยังมั่นคงดีอยู่ไม่สั่นคลอนก็ยังมั่นคง ก็ยังรักกันดีเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดียังดูแลปรึกษาหารือกันดีอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่สวีทหวานกันเท่านั้นนะคะ ก็ไม่ได้เลิกลาต่อกัน ทีนี้มาดูเรื่องเคราะห์ สำหรับเคราะห์แล้วช่วงนี้ ท่านนี้ดี ท่านไม่มีเคราะห์พยันอันตรายใดๆเข้ามาก้ำกายท่านได้เลยสุขภาพร่างกายก็ยังสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ ไม่มี พยันอันตรายเข้ามา และตัวท่านก็ยังมีพลังจิตพลังใจกล้าแกร่งแข็งแกร่ง พลังในตัวของท่านนี้ก็สามารถที่จะข่ม ขวัญคนอื่นได้นะคะ ก็ไม่มีก็สามารถที่จะเอาชนะศัตรูหมู่มารร้ายใดๆทั้งหลายได้ดี เอาเป็นว่าเขาไม่มีสุขภาพร่างกายดีมากๆ ทีนี้มาดู ช่วงครึ่งเดือนหลัง แม่หมอบอกว่าท่านจะดวงดีในเรื่อง การงานก็จะดี การเงินก็จะดี เพราะว่าช่วงเดือนหลังนั้น ท่านก็ไม่มีเหตุการณ์ใดที่จะต้องมาจับจ่ายใช้สอยเงินแล้ว เพราะว่ามันจ่ายไปในช่วงครึ่งเดือนแรกแล้ว พอมาช่วงครึ่งเดือนหลังก็ไม่มีเหตุที่จะจ่ายดังนั้นก็สามารถที่จะ เก็บออมได้ก็ขอให้ท่านประหยัดมัธยัสถ์เข้าไว้ช่วงเดือนนี้ อ่าความประหยัดนั่นแหละมันก็จะได้สามารถที่จะเก็บออมได้ในช่วงเดือนนี้ หรือการงานการงานที่ว่ามันไม่ดีทั้งงานทำองค์กรอื่นและทำธุรกิจส่วนตัว พอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เริ่มมีคนทยอยทยอยมารับใช้บริการในธุรกิจการงานของท่าน ก็เอาเป็นว่าช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ หายใจคล่องตัวอยู่นะคะ ก็สุดท้ายแล้ว ก็ สดชื่นดีในช่วงครึ่งเดือนหลังทุกเรื่องนะทั้งการงานการเงิน แต่สำหรับความรักก็ก็ยังไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ เอาเป็นว่าท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ช่วงเดือนมิถุนายนนี้ แม่หมอก็ขอทำนายจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการทำนายนี้แม่หมอดูเป็นภาพรวม ไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่การดูภาพรวมมันก็แม่นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ทีนี้ถ้าหากแม้นว่าใครต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตา ของตัวเราเพื่อเป็นดวงของเราโดยแท้จริงแต่เพียงผู้เดียว มันจะเกิดความแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ ก็ขอให้ท่านนี้มา ดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ แม่หมอก็จะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านนี้มารวมกันกับไพ่แล้วท่านก็สามารถที่จะจูนสื่อสารกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แล้ว ได้พลังจิตพิเศษ sixth sense เลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่านโดยตรงแต่เพียงผู้เดียวและก็จะเกิดความแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะสำหรับค่าครูนั้นก็เพียงสองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทนี้จบทุกเรื่องท่านสามารถที่จะถามได้ทุกเรื่องนะคะ หรือท่านใดไม่สะดวก มาดูกับแม่หมอที่บ้านเพราะบ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ โดยแม่หมอจะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ และแม่หมอให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้ แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะคะ เมื่อเมื่อมาเป็นเพื่อนกันดีแล้ว หากท่านต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดูก็โทรมานัดวัน นัดวันเวลาที่จะดูนะคะ แล้วเมื่อจะดูกันแม่หมอก็จะเปิดกล้องวิดีโอ ท่านก็สามารถเห็นแม่หมอแม่หมอก็เห็นท่าน และท่านก็สามารถที่จะเห็นไพ่แล้วท่านก็สามารถที่จะจูนสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ แล้วก็จะมี sixth sense มีญาณหยั่งรู้ในการเลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่านโดยตรงนะคะแล้วก็จะเกิดความแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้านะคะ สำหรับเดือนนี้แม่หมอก็จะขอลาไปก่อนแม่หมอก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก่อนจากไปก็ขออวยพรให้ท่านนี้จงโชคดี มีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลนะคะ บ๊ายบาย